Hello good morning สวัสดีค่ะ เด็กๆ พบกันอีกครั้งในวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นอนุบาลสองนะคะ เด็กๆตื่นกันหรือยังเอ่ย เช้านี้ อากาศเป็นยังไงคะ อากาศสดใสมากเลย คุณครูคิดถึงเด็กๆแล้วเนี่ย เด็กๆคิดถึงคุณครูหรือเปล่า อยากเปิดเทอมกันหรือยังคะเด็กๆขา อ่ะช่วงอยู่บ้านนะคะ ช่วง สถานการณ์โควิดอย่างนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืม รักษาสุขภาพของร่างกายด้วยนะคะอ่ะหลายคนตื่นเช้าแล้วใช่ไหมคะทำกิจวัตรประจำวันแล้วใช่ไหมคะอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันรับประทานอาหารเช้าแล้วครูต๋อมบอกแล้วใช่ไหมคะว่ามื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดเลยเด็กๆทานอาหารมื้อเช้านะคะทานผักด้วยนะผักมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะแล้วก็ทานนมด้วยนะคะร่างกายของเราจะได้แข็งแรงก่อนที่จะไป เข้าสู่บทเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวน จำนวนตัวเลขหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาอังกฤษกันก่อนดีไหมคะอ่ะถ้าอย่างนั้นเด็กๆชูนิ้วขึ้นมาเลยค่ะพูดตามคุณครูเลยนะคะ one two three four five อีกมือหนึ่งค่ะ six seven eight nine ten อีกครั้งนะคะพร้อมกันนะคะคราวนี้ไปเร็วๆเลยเนาะอ่ะเด็กๆชูนิ้วขึ้นมานะคะทำตามพร้อมกันค่ะ one two three four five six seven eight nine ten อย่าลืมไปฝึกปฏิบัติกันด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไป เรียนรู้ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ A ถึง Z พร้อมกัน หน่อยเป็นไงคะอ่ะคราวนี้เด็กๆมาดูก่อน ครูบอกไว้แล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเป็นตัวอักษร ตัวสีแดงแบบนี้นะคะตั้งแต่ A ถึง Z จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะแต่ถ้าเป็นตัวอักษรสีดำที่อยู่ข้างหลังนะคะตั้งแต่ A ถึง Z แบบนี้คือตัวพิมพ์เล็กเด็กๆลองสังเกตดูด้วยนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z มีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว เด็กๆอย่าลืมนะคะ คราวนี้วันนี้ครูต๋อมนะคะมีคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์นะคะ นำมาสอนเด็กๆด้วย เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ animal animal อ่า animal สัตว์ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้คุณครูมีคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ สัตว์อะไรบ้าง ไปดูกันเลยนะคะ ที่ตัวแรก เด็กๆเห็นกบไหมคะ อ้าว กบ เห็นไหมคะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ F R O G frog frog กบ ต่อไปนะคะ กระต่าย เห็นภาพกระต่ายไหมคะอ่ะพูดตามคุณครูค่ะ R A B B I T rabbit กระต่าย อีกครั้งนะคะ R A B B I T rabbit กระต่าย คำศัพท์ต่อไปนะคะอ่าเด็กๆเห็นภาพจิงโจ้ไหมคะ จิงโจ้มีกระเป๋าอยู่ข้างหน้าท้องตัวเองเห็นไหมคะอ่าเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ K A N G A R O O kangaroo จิงโจ้ อีกรอบนะคะ K A N G A R O O kangaroo จิงโจ้ ต่อไปค่ะอ่าเด็กๆเห็นภาพผึ้งไหมคะ ผึ้งเป็นสัตว์มีปีกใช่ไหมคะ เป็นสัตว์บินได้มีปีกนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันนะคะ B E E B ผึ้ง อีกครั้งค่ะ B E E B ผึ้ง ต่อไปค่ะ ภาพนี้ก็คือสิงโตอ่ะสะกดพร้อมกันนะคะ L I O N lion สิงโต อีกครั้งค่ะ L I O N lion สิงโต ต่อไปค่ะ เด็กๆเห็นเสือไหมคะเออเสือตัวใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันค่ะ T I G E R tiger เสือ อีกครั้งนะคะ T I G E R tiger เสือ สัตว์ตัวต่อไปนะคะอ้าวภาพนี้ก็คือสุนัขนะคะ หรือหมานั่นเองนะคะ เรียกเรียกอีกอย่างก็คือสุนัขเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ D O G dog สุนัข อีกครั้งค่ะ D O G dog สุนัข ต่อไปนะคะอ่าเป็นภาพหมูเห็นไหมคะ P I G pig หมู P I G pig หมู วันนี้เราเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ไปทั้งหมดกี่ตัวนะคะเด็กๆคะ แปดตัว เดี๋ยวครูต๋อมจะมาต่ออ่าสัตว์อีกนะคะในคราวหน้านะคะอ่าเด็กๆอย่าลืม ไปฝึกท่องกันด้วยนะคะ ไปฝึกอ่าอ่านคำศัพท์กันด้วยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูงานในเล่มนี้ค่ะอ่า Standard เอ บี ซี เล่มที่หนึ่ง เด็กๆพร้อมแล้วหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าคำศัพท์ในหนังสือ Standard เอ บี ซี วันนี้ มีคำศัพท์ว่าอะไรกันนะคะอ่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านคำศัพท์ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ค่ะ มาดูที่คำศัพท์แรกนะคะ เด็กๆดูภาพนี้เป็นภาพปีก หนูเห็น W ไหมคะอ่าตัวนี้เป็นตัว W พิมพ์ใหญ่นะคะ พูดตามพร้อมกันค่ะ W I N G wing ปีก มาดูที่ตัวพิมพ์เล็กนะคะอ่า W พิมพ์เล็กเห็นไหมคะ พูดตามพร้อมกันอีกครั้งค่ะ W I N G wing ปีก ต่อไปนะคะ ภาพนี้เป็นภาพภูเขาเนินเขาเห็นเนินเขาไหมคะ อ้าว ตัวนี้ก็คือตัว H เห็นไหมคะพูดพร้อมกันนะคะ H I L L hill เนินเขา มาดูตัวพิมพ์เล็กนะคะ พูดพร้อมกันค่ะ H I L L hill เนินเขา ต่อไปนะคะ ภาพนี้เป็นภาพวิก วิกผม ผมปลอมนั่นเองนะคะ เป็นผมปลอม อ่ามาดูตัวนี้นะคะคือตัว W พิมพ์ใหญ่เห็นไหมคะ อ่าเด็กๆพูดพร้อมกันค่ะ W I G wig ผมปลอม มาดูที่ตัวพิมพ์เล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว W พิมพ์เล็กเห็นไหมคะ พูดพร้อมกันค่ะ W I G wig ผมปลอม คราวนี้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า สามสิบสาม ค่ะ อ่ะเด็กๆเปิดไปเลยนะหน้า สามสิบสาม มีสามนำสามแล้วนะคะ เด็กๆเปิดมาจะเจอภาพผมปลอมกับภาพเนินเขาเห็นไหมคะ อ่ะเห็นหรือยังเอ่ย คราวนี้ไปดูนะคะว่าคำสั่งเขาให้เด็กๆทำอะไร เขาบอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นจากภาพ ไปยังตัวหนังสือให้ถูกต้องนะคะอ่ะมาดูที่ภาพแรกค่ะ เป็นภาพปีก ใช่ไหมคะ ปีก ภาษาอังกฤษก็คือ W I N G wing ปีก ตัว W เห็นไหมคะ W I N G เด็กๆเห็นไหมคะ wing อยู่ตรงไหนเด็กๆโยงภาพปีกไปหาคำว่า wing ให้ถูกต้องนะคะ ต่อมาภาพที่สองเป็นภาพเนินเขาเห็นเนินเขาไหมคะ อ่ะเนินเขาภาษาอังกฤษก็คือ H I L L hill ตัว H อยู่ไหนโยงให้ถูกนะคะ hill อยู่ไหนคะ hill อ่ะ hill เนินเขาหนูก็โยงภาพเนินเขาไปหาคำว่า hill ให้ถูกต้องนะคะ และตัวสุดท้ายเป็นภาพวิกผม วิกผมเห็นไหมคะอ่ะภาษาอังกฤษก็คือ W I G wig ผมปลอมเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นภาพวิกผม ผมปลอมนั่นเองนะคะอ่ะโยงให้ถูกนะคะลูก แล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพของร่างกายด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ